อุ้ยคักบ่พี่น้อง ก็เหตุผลนี่แหละครับ เอาไว้เง่าได้เนื้อดีกว่าครับ โอเค สวยๆครับ ครับ สวัสดีครับมื่อนี้บ่าวโชคมาเอาหน่อไม้ครับ เป็นหน่อไม้อยู่สวนครับ กำลังออกหลายพี่น้อง โอ้ย งามครับ อ่อนๆครับ เป็นหน่อไม้ส้มพี่น้อง ครับได้หกแล้วครับ กินก็เอาคือเก่าครับเอาได้ ครับ ครับอ่อนๆครับนอนนี่ นอนนี่ก็น้อยๆครับน้อยๆก็ได้ครับ ครับอันนี้เอาแค่นี้ครับ ครับนอนนี่เอาเลยครับ ครับรายได้ที่มาจากไผ่ครับ ก็จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้ครับเนี่ย เดี๋ยวไปปอกเลยครับปอกมองที่บ่าวโชคไทยที่เรียกนะครับ เอาไปร่วมกัน ปอกมองเดียวเลย ครับอ่อนๆครับเนี่ยเฮ็ดได้ครับหน่อไม้ส้ม ไปแป้งเอาครับ นอนนี่ก็ได้ครับ โอ้ยหมดครับพี่น้อง ไปไปไปเอาไป ครับแถวนี้น้ำมันท่วมครับ แล้งก็อยู่ได้ครับฝนก็อยู่ได้ครับ ไผ่กิมซุ่ง สุดยอดครับ เป็นเนื้อหลายพร้อม นะครับ โอ้โหสามนอครับหมองนี้ พาดครับก่อนนี้มีสามนอครับ ทางในนอหนึ่ง หมองนี้สองครับ วางก่อนครับหนัก เป็นตะปูอยู่แล้วครับผมว่า รายได้นี่ผมว่า ถ้าเทียบกับเฮ็ดหน้าแล้วนี่ผมว่าหน่อไม้ ถ้าหูจักเฮ็ดขายได้ครับ เฮ็ดหน้านี่มันมีทั้งไผ่แล้ง ไผ่แล้งน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าไผ่นี่ครับเบิ้ง ท่วมก็ได้นะครับแล้งก็บ่ตายครับไผ่เนี่ยอยู่ได้ครับ อยู่ได้ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปปอครับบัดนี้ สวนก็สีหกจักหน่อยเด้อครับ หน้าฝนครับบ่ได้มาเบิง ไม่ได้มาดูแลเท่าไหร่นะครับคือว่าปล่อยเลย นะครับอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงครับมองนี่ โอ้ได้การครับพี่น้องได้หลายอยู่ นะครับอ่อนๆแล้วครับ มาโซกับสิปอกไปเลยครับ ครับเตรียมถุงมาแล้วครับ ปอกไปเลยครับพี่น้อง ครับได้มาอีกสองครับพี่น้อง อันนี้ครับอุ้ยคักบ่พี่น้อง นอเดียวครับ เหตุผลที่ ผมต้องการปล่อยให้มันเงานะครับเป็นหยังคือบ่ตัดอ่าตัดแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ คือว่าไผ่กิมซุ่งนี่ จุดเด่นของเขาคือเงา เงาแต่ว่าก็ย่างเอาได้ครับถ้าเขาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวบ่าวโชคจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับอ่อนๆนะครับเนี่ย เงาแต่ว่าเอาได้นะครับ เพราะเขาแต่งเป็นนะ เขาต้องแต่ง อ่าต้องหู้มองเอาครับว่าเขาจะเอาอยู่ช่วงใด บ่แม่นว่าเอาหมองแก้หมองคอมันครับ นี่ครับเอาไว้แบบนี้ได้เนื้อหลายกว่าครับเนี่ยผมลองมาแล้วครับ ผมได้ต้องเอาไว้ให้มันยาวๆครับค่อยมาตัด ครับก็เดี๋ยว เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ครับ นี่ครับมองนี่แข็ง มองนี่ก็แข็งครับเนี่ยมองนี้ได้ครับเนี่ย ครับได้แล้วครับวันนี้เราก็ตัดทิ้ง เอาแค่ตรงที่เราปาดเข่าครับนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ สีเริ่มได้นะครับ ได้หลายไปเรื่อยครับ ได้แล้วครับบัดนี้คือเราเอาได้แล้วนะครับ นะครับเนื้อ โอเคแล้วนะครับ ผลลัพธ์กะ ประมาณเดียวกันนะครับ แต่เขาจะได้เขาจะได้เพิ่มตัวนี้นะครับ นะครับอ่อนๆครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้สบายครับบ่มีปัญหาครับ ทำได้สบาย นะครับอ่อนๆครับพี่น้อง นะครับ เป็นเหตุผลละครับที่เป็นหยังคือเอาไว้เง่าครับก็เพราะเหตุนี้แหละครับ ครับเรียบร้อย แต่งไปเลยครับพี่น้อง มันแล้วไปโลด อ่าโอเคใช้ได้ครับ สวยงาม เอาบัดนี้ก็นอนนี่ครับบัดนี้ นี่ครับเงาๆ นี่ครับอ่อนๆครับเนี่ยปึ๊บ มันนี้ตัดทิ้มมองขอ อืม เบิ่งเอาครับบัดไหนมันตัดได้ อันนี้ครับพ่อแล้วครับบัดนี้ ครับพ่อแล้ว ครับไผ่กิมซุงครับพี่น้อง เพราะว่ามื่อนี้น่าจะได้หลายขวดครับเฮ็ดหน่อไม้ส้ม น่าจะได้ประมาณสามสิบขวด เที่ยวที่แล้วบ่าวโชคก็ไปเฮ็ดได้ทั้งหมดยี่สิบขวดครับ ตามที่บ่าวโชคคาดไว้ล่ะ ครับ ความบอลก็ถือว่าโอเคครับดีอยู่ ครับพี่น้องอ่อนๆเลยครับ เอาได้ครับ อ่อนๆครับ เห็นบ่ครับ นอบ่ยาวก็ได้ประมาณเดียวกันนี่แหละ เอาไปยาวดีกว่าครับ แต่บ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ เอาไว้ยาวดีกว่านะครับ ได้เนื้อเยอะกว่า นี่เนี่ย ครับฝ่าน้ำฝนครับ งานฝนตก ครับมื่อนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ เพราะว่าผมคิดว่าผิดหรอกครับที่ปลูกไผ่ครับ พอได้เงินใส่กะนี่แหละครับ ขาย้อนไผ่นี่แหละ เพราะไผ่นะครับ พอได้มีเงินใส่เงินยังอ่ะ ปลูกไผ่นี่แหละครับพี่น้อง คิดไม่ผิดเลยนะครับที่เอาไผ่ไว้ ตอนซื้อที่ก็คิดอยู่ครับว่า เขาจิตเอาออกบ่ไผ่นี่นะ เสียออกหรือเสียเอาไว้ สุดท้ายบ่าวโชคกันเลยเอาไว้ครับเพื่อได้เป็นประโยชน์ในภายภาคหน้าครับ ก็แม่นอีหลีครับ ก็ พอได้ใส่ครับเฮ็ดหน่อไม้ส้ม พี่น้องสั่งไปก็ บอกว่าแซ่บครับ บ่เข้มแห้งพุ่นนะ หน่อไม้ส้มถ้าออกเข้มมันสิบ่แซ่บครับ นี่ครับปอก ปอกคือบ่ได้ปอกนี่แหละ เปลือกยังคือเก่าอยู่ครับ ปอกไปปอกมากครับผมมากะ ไข่กว่าตอนหัดปอกใหม่ๆครับ ปอกใหม่ๆนี่กว่าที่ได้ครับ กว่าจะปอกได้นี่ใช้เวลา ครับตอนนี้สบาย ตอนนี้ ปอกสบายครับ โอ้อ่อนครับบ่มีแก่ครับได้เบิด อุ้ย ประมาณสิบห้าโลครับ สิบห้าโลครับประมาณสามสิบขวดแล้วครับพี่น้องได้แน่นอนครับสามสิบขวดมื่อนี้ บ่ไปปลูก ถ้าไปปอกเฮือนมันก็หกครับ ปอกไว้อยู่ก่อนนี่นะครับ นี่ฮะพี่น้องเอ้ย งามๆครับ นี่ครับอ่อนๆครับ ตัดมองขวาออกมันก็ปอกง่ายครับ ฮะ นี่ครับได้ซ้ำนี่เอง เอาโอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ บ่าวโชคอะ ได้มาเอาหน่อไม้ส้มครับโอ้สิบอยี่สิบโลมันสิครับมื่อนี้ เนื้อเนื้อเลยครับ หนักอยู่ นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามครับเดี๋ยวบ่าวโชคเสียไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับสวัสดีครับ ครับกลับแล้วครับพี่น้อง มันมัน